Record 3 2 1
สวัสดีปีใหม่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2566 ครับ หรือปีคริสตศักราช 2023 ครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของปีใหม่เนาะ ก็ตามคำสัญญาครับ ทางช่องของเราก็จะมา มอบของขวัญแทนคำขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่ติดตามเรามาตลอดระยะเวลาเกือบ1 ปีครับ สนับสนุนช่อง อุดหนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการอุดหนุนต้นไม้ อุดหนุนดินใบก้ามปูนะครับ หรือแม้แต่เข้าไปดู ในคลิปต่างๆของเรา ก็ถือว่าทุกท่านช่วยสนับสนุนช่องของเราเป็นอย่างมากเลยครับ วันนี้ตามเจตนารมณ์ของผมเดิมเลยคือจะทำการไลฟ์สดเนาะ แล้วก็ทำการแจกต้นไม้ทั้งหมด10 ต้นนะครับ แต่ผมพิจารณาดูแล้วเนาะ FC ผมพูดกันตรงๆเลยแล้วกันเนาะว่า จะค่อนข้างมีอายุที่สูงนิดนึงครับพูดกันตรงๆเลยเนาะ ท่านก็จะไม่ค่อยสะดวก ที่จะมานั่งดูไลฟ์สดและจะมาร่วมทำกิจกรรม ไปพร้อมๆกันเนาะ หรืออาจจะติดภารกิจ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่เนาะทุกท่านก็อาจจะใช้ชีวิตอยู่กับ ครอบครัว หรือเดินทางท่องเที่ยวอยู่นะครับเนาะก็อาจจะไม่มีเวลามาดูไลฟ์สดของผมนะครับ จริงๆแล้วก็ตั้งใจจะไลฟ์สดแบบนั้นเลยเนาะแต่มาพิจารณาดูแล้วทุกท่านอาจจะไม่ค่อยสะดวกครับ ก็เลยเปลี่ยนครับขอทำเป็นการอัดคลิป ลงใน EP นี้แทนครับ ก็เช่นเคยครับ ผมจะมามอบต้นไม้ทั้งหมด10 ต้นนะครับเนาะแล้วก็ มีตัวใหม่ สินค้าตัวใหม่ของผมด้วยก็ไม่ใหม่แล้วครับ เปิดตัวได้ไป สักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับก็คือเป็นดินใบก้ามปูนะครับเนาะเป็นใบก้ามปูหมักธรรมชาตินะครับ ตัวนี้เป็นแพ็กเกจ5 กิโลนะครับก็จะมอบให้ลูกค้าอีก2ท่านครับ ก็พิจารณาดูแล้ว นึกไว้หลายเกมเนาะนึกไว้หลายเกมมากเลยว่าจะเล่นเกมแบบไหนดีจะร่วมสนุกกันแบบไหนดีนะครับ ก็ นั่งคิดกับลูกชายกัน2คนก็ไม่รู้จะทำเกมแบบไหนดีเพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไป ลูกค้าหรือ FC ในช่องผมก็ค่อนข้างมีอายุนะครับก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับก็เลยตกลงปรงใจกันที่ ให้ FC ทุกท่านครับ โทรมาที่เบอร์ของผมครับ เบอร์นี้เนาะ 0809377399 ครับ โทรเข้ามา และ สวัสดีปีใหม่กันโทรเข้ามาทักทายกันครับบอกว่าดูมาจาก ช่องเนาะ มารับของขวัญปีใหม่ มาบอกได้เลยนะครับเนาะทางผมจะขออนุญาตสุ่ม ของรางวัลให้นะครับ หรือทุกท่านอยากได้อะไร เอาอย่างนี้ดีกว่าใครโทรมาก่อนนะครับก็มีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะครับเนาะ จะมีบอนสีทั้งหมด4 5 ต้นนะครับ มีบอนสีทั้งหมด5ต้น เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ จะมีบอนสีทั้งหมด5ต้นนะครับ4ต้น แล้วก็เป็น ต้นนี้อะไรนะแม่ พริกกระเกลืออีก1ต้นเนาะเป็นบอนสีทั้งหมด5ต้นนะครับที่จะทำการ มอบของขวัญปีใหม่ให้ทุกท่านนะครับเนาะ มีบอนสี5ต้นนะครับแล้วก็มี ออดิบด่างอีก2ต้นนะครับ และก็ มีเป็น เงินไหลมาด่างขาวต้นนี้ครับ สวยๆเลยนะครับเนาะต้นนี้อีก1ต้นนะครับ และ ต้นข่าด่างต้นนี้ครับ อีก1ต้น แล้วก็2ต้นสุดท้ายครับก็จะเป็นกล้วยแดงสยาม2ต้นนี้นะครับเนาะ ใครโทรมาก่อนครับก็มีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะครับเนาะใครชอบแบบไหนอยากได้ต้นอะไรโทรมาก่อนก็มีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะครับและ อีก2รางวัลก็คือ ดินใบกะปู หนัก5กิโลครับ เป็นใบกะปูหมักธรรมชาติเนาะเป็นสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับเนาะ ใครโทรมาก่อนได้เลือกก่อนครับโทรมาแจ้งได้เลยว่ามารับของขวัญปีใหม่ขอต้นไม้แบบนี้ขอบอนสีนะขอเงินไหลมาด่างขาวนะขอกล้วยแดงสยามนะครับหรือ ขอใบกะปูหมักนะ ครับ ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะจบคลิปไปก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ มาตลอดระยะเวลา1ปีนะครับ ตอนเริ่มทำตอนแรกก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะมีคนติดตามถึง 1,800 นะตอนนี้เนาะ 1,800 กว่าคนนะครับ ก็ ทำสนุกสนุกกับลูกชายครับ ทำเล่นๆกันตอนแรกก็ใครดูคลิปแรกๆมาก็จะไม่มีอะไรครับมีต้นไม้ต้น2ต้นนะครับเนาะ ก็เริ่มมาจากจุดนั้นครับเนาะก็ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับก็ยังไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายครับแต่ ก็มีพี่ๆน้องๆคอยสนับสนุนคอย ติดตามกันมาตลอดระยะเวลาเกือบ1ปีครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ถ้าไม่มีทุกท่านเนาะก็จะไม่มีช่อง YouTube บ้านคนมือบอน Garden ทุกวันนี้ครับ คอยสนับสนุนกันมาตลอดระยะเวลาเกือบ1ปีนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ใครโทรมาก่อนก็มีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับเนาะต้นไม้ทั้งหมด10ต้นนะครับแล้วก็ ดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติอีก2แพ็ค อีก10กิโลนะครับเนาะ แล้วก็ขอฝาก แพ็กเกจเลยแล้วกันครับก่อนจะจบคลิปเนาะ ใบก้ามปูหมักธรรมชาติครับเป็นใบก้ามปูที่หมักโดยตามธรรมชาติเลยนะครับเนาะไม่มีสารเคมี ไม่มีปุ๋ยคอกไม่มีกลิ่นนะครับสามารถนำไปใช้ได้เลยเนาะตัวนี้ กิโลกรัมละ8บาทครับจะมี2แพ็กเกจครับนั่นก็คือแพ็กเกจ5กิโลรวมส่งแล้วจะอยู่ที่90บาทนะครับแล้วก็อีก1ตัวคือแพ็กเกจ15กิโลครับ จะอยู่ที่220บาท นะครับตัวนี้ค่าส่ง50บาทครับแต่แพ็กเกจ15กิโลจะอยู่ที่100บาทเนาะค่าจัดส่งนะครับใครสนใจก็สามารถสั่งได้ตลอดเวลาเลยนะครับเนาะ ครับก่อนจบคลิปนี้ไปเนาะก็ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเนาะไม่เจ็บไม่จนนะครับร่างกายแข็งแรง สำหรับคุณลุงคุณป้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอยู่ เป็นคู่บุญบารมีลูกๆหลานๆไปนานๆนะครับเนาะสำหรับท่านใดที่มีครอบครัวก็ขอให้ ครอบครัวของท่าน มีความสุขความเจริญนะครับเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับสำหรับท่านที่กำลังเดินทางกลับบ้าน หรือกำลังจะเดินทางกลับ มาทำงานนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ช่อง YouTube บ้านคนมือบอน Garden ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ต่อไปในปี 2023 ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ